สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานกลึงนะครับ เป็นไม้ครูขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับ ความยาวประมาณเก้านิ้วนะครับ จากไม้ตะเคียนนะครับ นี่นะครับ สามารถทำไปเป็นเหล็กจานได้นะครับ นี่ ใส่เหล็กจานตรงนี้ได้นะครับ หรือเป็นไม้ครูเล็กๆก็สวยนะครับ ความยาวเก้าเซนนะครับ มาดูโดยรวมกันนะครับ ลูกลูกค้าสั่งมานะครับจำนวนหนึ่งร้อยอันนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ